ย้อนเวลาสู่3เมืองโบราณชื่อดังของจีนท่องโลกแห่งอดีต feel ซีรีส์จีนย้อนยุคที่เมืองโบราณเฟิ่งหวง สถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A ในมณฑลหูหนาน เป็นเมืองโบราณสมัยราชวงศ์ชิง ที่รายล้อมด้วยวิวภูเขาและแม่น้ำถัวเจียง ตัดกับภาพของอาคารโบราณเตี้ยวเจียวโหล เสน่ห์คือการล่องเรือชมวิถีชีวิตและสถาปัตยกรรมโบราณอันงดงาม หรือถ่ายรูปเก๋ๆในชุดชนเผ่าของที่นี่ เมืองโบราณอูเจิ้นที่มณฑลเจ้อเจียง เป็นเมืองศูนย์กลางในสมัยราชวงศ์หมิงและชิง เป็นแหล่งผลิตผ้าไหมที่มีชื่อเสียง โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมเจียงหนาน เรียงรายอยู่ริมคลองต้ายุ่นเหอ คลองขุดที่ยาวที่สุดในโลก มีสะพานหินโค้งอันเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันถึง 100 แบบ เมืองโบราณผิงเหยาได้รับการอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพเดิมได้สมบูรณ์ที่สุด และยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม อยู่ในมณฑลซานซี เมืองนี้มีชื่อเล่นว่ากุยเฉิง พูดแล้วก็เหมือนได้ย้อนเวลามาเที่ยวยุคโบราณจริงๆ